สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พา ยามรอบยามหลุมอีกแล้วเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายอีหลีเด้อจ้าเด้อ
ตากับลูกสาว ตากับลูกสาวสิมานอีกบ่มื้อนี้
แม่น อุ้ยนกหยังตาทอง
นกไข่เจ้า
อ๋อนกไข่เจ้าเอ้ยพี่น้อง
เตา นกเต่าพาน
บรรยากาศตอนเช้า มื้อนี้ คือลมบ่ คือว่าลมบ่ปล่อยโอยบ่อยเนาะตาทอง
อากาศเย็นซื่อๆพี่น้อง
แต่อากาศเย็นแห้งพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้ว ไปลุยเลยพี่น้องสิมานบ่ พี่น้อง ลมว่อยๆหน่อยหนึ่ง วันนี้ว่าลมว่อยๆอยู่พี่น้องมัน ตาทองย่างไปเรื่อยๆนะ หอดแล้วมันลุ่นๆเลย เอาหนึ่ง
ที่ขึ้นมาเนาะพี่น้องโอ้
หนึ่ง หนึ่ง
พี่อันนี้หมดเลย
นี่
พี่น้อง
ปาดปาดปาดหมานคือเก่าพี่น้องหมานอีกแล้ว ปาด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 
ปาดปาด
โอ้โห พี่น้อง
อุ้ยปลาดุก
ปลาดุก
อุ้ยปลาจอ
ปลาจอ
ปลาคอเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ปลาเข็ง
ปลาเข็งบ่มี
นั่นคอยคือ เอ้ย
นี่
พี่น้องเคยเห็นนั่นเด้ปลาเข็งน่ะ
ไอ้
นั่นแหละ
โอ้ยตัวนี้มันลงแต่ว่าหึงนี่
พี่น้องหมานหมานรัวๆคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง มึง
อุ้ย มื่นแท้กูบา
พี่น้อง
แหน่ หัว
มือสั่นแท้ตาทอง
อุ้ยมันโกงใต้พี่น้อง
เพิ่นล่ะ ชึบชึบชึม เอ้ยตัวใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่งามๆเลย
มีตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง
จึบ
นี่ เต็มคูเอเลยเกือบเต็มคูเอเลย ไม่ออก อ๋อ ลมลมลม เฮ้โอ้ยเป็นแต่กระสั่งใหม่
เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้อง
<laughs> มันหมานเลยวันนี้กระสั่งใหม่ เฮเล่ไม่ออกไป พี่น้องไปต่อ
มีบ่พี่น้อง
ถือบ่พี่น้อง
ป้าบื้นขึ้นมาบ่ บ่มี
บ่มีโอ้ มีหมานบ่หมานนะพี่น้องเนาะบ่บื้นเลย
บ่แอะ
บ่แอ <laughs> แม่นน้ำบ่ไหลป้าก็บ่แล่นตาทองมา มันบื้นขึ้นในหลุมหัวถล่มถล่มนี่ป้าบื้นดีดีเด้อพี่น้อง ป้าขึ้นหมดเลย เมียงตาทองเฮ็ดหยัง
ล้างก่อน ล้างดินออกก่อนพี่น้อง
ล้างดินออกก่อน
จังพี่น้องสิแนมเห็นขาวตัว
นี่โอ้ยเบิ่งอู้เงียงตัวนั้นตาทอง
นี่หยังนี่
จักดิ
คือห่างแท้
คือขาด
จังหวานี่ติ
ขนาดใหม่ๆคือขาดตาทอง
จังหวานี่ติ ทางหลานเพิ่นเฮ็ดมามันขาดบ่
แม่นย่านอยู่ย่านทางหลานเนาะเฮ็ดมาน่ะขาด
มันจังซี่ มันอยู่ยับอย่ามันยับนี่
เออแสดงว่า โต ที่ใส่ของมานำมั้งเขาแถมตอนเวลาใส่ของนั่น มันเลยแบบยังขูดแหละ ไปพี่น้อง อุ้ยตะเวนขึ้น จ้าเอ้ยยังสวยเลยพี่น้อง ท้องยามแต่เช้าลูกสาวกะสิได้ไป หาขายลอตเตอรี่นะจ้าเนาะลอตเตอรี่มาแล้ว ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้า ทักแชท ไอ้เฟซบุ๊กของยานิสลา แอดมิดมาได้เลยจ้าแอดมาได้เลยยานิสลาหางสลัดเด้อจ้าเด้อ ไป ลุย
พี่น้องโอ้ยมันขืนแห้งเลยพี่น้อง
เงิน
ขืนขืน
นั่น
ตัวหนึ่งพี่น้อง
เทเอาตัวหนึ่ง ตื่มกันไป มีหมานบ่หมานเนาะ
หมดหมดน้ำหลอก
หมดน้ำหลอก
อุ้ยโคโป้หมด
โคโป้หมดนั่นนั่น
เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
เอ้ยเนาะ
เฮ้ย โตหนึ่งก็อย่าลืมเทใส่
กระสัง
กระสังเด้อใส่สั่งกระสังเด้อเห็นหมอมันสิหายอีกไหนหายมึงละโตสองโตอยู่ <laughs> ใส่ละยันเป็นหาย
อีหมดเนี่ย
ตาทองสิท่วมหัวตาทองล่ะ
กินเป็นแสนเดี๋ยวว่าเอาเอาพอได้ด้วย
โอ้ เออ
น้ำกลนมันมีปลานำมาพี่น้องมามาหอดแล้ว
มีหอนในปลาบอกความฝัน <laughs>
ไปมาหยาบอล
ไอ้
คือบ่เห็นหอยป้าขึ้น
ป๊า
มา
ดหมานคือเก่าพี่น้องนี่
หมันอยู่ตัวนี่
หมานคือเก่าป๊าบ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  มามามาเอาในยายเด้อกับตาเด้อจ้าเด้อ มามาจ้า มาเอาเลย
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ
แฟนคลับสุฟูสุผอกสุผูสุคน
เตรียมถุงมือไว้อยู่นี่
พี่น้อง หลายดี ตาทองจะจับแล้ว นี่
ขาเอาหอดกล่องเขา
<laughs> สั่นเลย ตะคอง กินนะป้า นี่โตใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้ยักษ์
โตอย่างงามเลยป๊าด
ห่วย
ว่าสิเฮ็ดลาบว่าท่านได้เฮ็ดลาบเด้อจ้าเด้อ
มื่นได้วะ อุ้ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดลาบให้เบิ่งอยู่
มื่นได้วะ
สูตรตาทอง หมดยัง
ยัง
โอ้ย
แล้วจะมันจับหนักเลยดินแดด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 อยู่
มันมาคือหลุมดินเนาะหลุมดินมันตายเร็ว หลุมนี่มันแบบ
หลุมดินมันก็เกลือกขี้ดินเนาะ
เนาะมันเกลือขี้ดิน
มันก็จับง่าย หลุมดิน
อ๋อพี่น้องเมื่อยัง
ใจสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เสียงนก หมดแล้ว
หมดแล้วพี่น้อง
ปิดไว้เหมือนเดิมอีกละพี่น้อง
นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ว้าจะคอยแนมไหม
นี่ เอาไปให้เบิ่งอยู่เฮือนคือเก่าเลยพี่น้อง ให้เบิ่งงามๆล้างแล้วมันสิออกแบบ
ล้างแล้วมันก็สิ
ขาวจั่วให้หมอนั่นพี่น้อง
ขาวจั๊วะเลย
แม่โตงามๆ ไป เฮ้ย รอบนี้หมานบ่
เบิ่งก่อน หามีบื้นเขาบื้นหลอก เฮ้ย
เห็นบ่
คือบ่เห็นป่าดินพ่อโต
คือบ่เห็นปลาดินพี่น้อง
เอ้ยบื้นบ่บื้นบ่
<laughs> มัวบืนนี่ดิ แล้วท้องว่าน้ำบ่ไหลปลาก็บ่บืน มันบืนในหลุม เพราะว่าลมนี่มันสิเฮ็ดให้เขาต้นเขาอันนี้แม่นบ่ตาทอง คือแบบว่าไล่เขาแหมพี่น้อง มันก็เลยบืนเขาหลุม แม่นบ่ตาทอง
ไล่ป้า
อ๋อคือแบบไล่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ
เขามันโน้ม มันดัก้
โอ ย เขาไหมพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้ย เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศดีๆเด้อนี่พี่น้อง ถ้าเหลืองนี่อู้งามอีหลีขนาดเขียวยังงามนะพี่น้อง โอ้ ตาทองยางก็ขอบคุณละไป ยางหาตาทอง ออกยางคนละขั้นพี่น้อง ตาทองเบิ่งทางพุ่นว่าลูกสาวยางมาทัน ตาทองยัง ทองเพิ่นว่าถือสองโต ว่าต้องย่างมาดอกดูเพิ่นนะ มาถ่ายอยู่บังหลุม มันหลุนอยู่บังนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องมา ต้องย่างมาแล้วพี่น้อง ให้มาเปิดหลุม สิมานบ่เร็วๆตาทอง หลุมหลุมหลุม มาเปิดเลยพี่น้อง เอา
บ่ทันได้พิสูจน์นะ
บัว
โอ้ย
ถือบ่
สองสามโตนึงพี่น้อง
ถือสองสามตัวอุ้ย
หมดก็มี
หมดก็มีพี่น้อง
เต็มเลย
พี่น้องมีหมด
หมดเขาพี่น้อง
หมดเขา
หรือ
มันมีหลุมหมานบ่หมานเนาะ มันขึ้นจนหมดขึ้นพี่น้อง เอ้ยลุยต่อ พี่น้อง เอ้ยบรรยากาศ อยากให้เบิ่งในบรรยากาศนะพี่น้องเอ้ยมันงามดีเลยพี่น้อง แบบ สูตรบริการไอสูตรบรรยากาศเขาไปเนี่ยวื้ยแบบ เฮ้ยฝุ่นตะทองยาวล่ะฝุ่น สดชื่นแห้งพี่น้อง บ้านเฮาสดชื่น ไป เนาะลุยต่อ มา มา มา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 หลุนอีกพี่น้อง
ตืดตึง
นะเติร์ตึงเติร์ตึงเติร์ตึง ติดติดปาก ร้องเพลงให้ในหลานเพลงนี่เติร์ตือเติร์ตึงเติร์ตึงแล้ววะ
ตกใจ
ตกใจหยัง
เหยียบไม่
เหยียบโคนใหม่นึกว่าเนี่ยงู โอ้ยตาทอง <laughs> ไปลุยตื่นเมิดเพิ่นวะ หอดอีกแล้ว ลุนเลยหมานบ่
มีเสียงป่าแอะแอะเลย
โอ้ยได้ยินเสียงไปแอะเลยนะ
บ่
ให้เปิดได้สามโต สามโตสี่โต เปิดนี่
ว้า
ไว้เบิ่งมันดีด <laughs> จับล่ะ
พี่น้องดู
นี่ จับใส่คุแล้วก็เทใส่ กระชัง น่ะ
โอ้ย
ตาทอง
มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วโอ้ยมือน้ำ
หมดแล้วหมดแล้วหมื่น ตาทอง
นี่ก่อน
เทใส่ยามันเหียอีกว่ะนั่นตกแล้วพอตัวหนึ่งอยู่ใต้เกระบูดไหม เกระบูดทั้งพุ่นเด้อ
แม่นบ่
เห็นมองเขาก็ว่าแม่นนะ
โอ้ย
ว่าแม่นนะ ว่าเออ
ก็มันก็เหลือสี่ตู้คือกัน
ว่า
โอ้ยหลอดตา
<laughs> หลอกตาให้เบิ่งเหรอ หลอกตาให้ดู พี่น้องในหลาย หลายทุกมือดีเนาะป๊าดเบิ่งพี่น้อง โอ้ยพี่น้องแม่ ป๊าดเบิ่งสิล่ะ ป๊าดจักโลอีกมื้อนี้
ได้อยู่ดอก
มือละโล2โลป๊า
2 โลอยู่ดอกพี่น้อง
ด หมานทุกมืออีหลีพี่น้อง ช่วงนี้ยามหลอบยามหลุมเนาะ
มาพี่น้องมา
ไปเฮียน เหลือหลอบแม่นบ่
หลอบหลังหนึ่ง
ไปหลุนหลอบอีกหลังหนึ่งได้จ้าไป ยังกะตาทอง
หลังสุดท้ายเคยเต็มแล้วพี่น้องก็สิเต็มหยังบ่พันหูอยู่
<laughs> เต็มหยังเต็มเอเล่คือว่าเต็ม
ไปเลยเลย
<laughs> โอ้เต็มเอเล่อีหลีบ่นี่
มันออกจากง่ามัน
เอาลูกออกจากง่า
มึง มีดเด้อนะเหยียบมีดเด้อ
เห็นอยู่จ้าตา ให้
เดี๋ยว หัดป้าไว้ก่อน
มัดไว้ก่อน
หัดป้าไว้ก่อนมันสิโดดออก
พี่น้อง มันสิโดดออก
ต้นน้ำรอบสิได้เทใส่คุเลย
เต็มเอเล่เลยเนาะ
เต็มเอเล่ เฮ้ยเดี๋ยวมันดี
<laughs> เห็นแห้งเนาะตาทอง
จับหัวหัวเลย ปูปาดพี่น้อง บอกว่าที่ได้ปีบเลย
ป๊าดพี่น้อง <laughs> แทบเอเล่ไม่ออก โอ
แมนแอด้
เน้นเอ็ดเลยป๊าดป่า10ขา
ป่า ป้ากระเซฟมืดเลยป้ากระใต้มืดเลยเนาะ
พี่น้อง
โอ้ยทางในง่านอกพี่น้อง
กระปูแม่ โอ้ยอ่ะ
เติมจูลูก็เต็มจูลู
<laughs> เต็มมิลีตาทองว่ะ
บอกว่า
น้อง เมืองอู้มันเขาไปมันกิน
ป้าบ่ย่างดอกพี่น้อง
อ๋อแต่ปูเขาไปอีหลีพี่น้อง เพราะว่ามันมีขา
ขาโขงไง
โค้งไงมันสิหนีบเขา
ขบปุ๊บเลย
มันสิหนีบเขา โอ้ยมึงเท่เลยพี่น้อง ป๊าดมึงเดียว โอ้ยเต็มเอเลย เต็มจนแบบว่าอยากสิออก โอ้
ใต้ก็มี
ยพี่น้อง
มันแน่น
โอ้ยมอนี่ มันหนีบโอ้ย โอ้ยป่าเอ้ยอุป่า <laughs> อู้ปู
ปูปู
มันที่ละ หลายดี ปูแม่ มาไปตำสมเด้อพี่น้องเอาไปดองกันเลยเด้อ
แล้วมันเป็นอย่างจะมันไหลลง
ผู้ใดหูจักดองก็เอาไปดองเด้อพี่น้องเอ้ยยายดองบ่ทันใดดอกสวงนี่ ให้เราพัก ไม่ได้ดองให้เห็นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็โมโหเหตุ <laughs> แฟนเก่าก็สิว่าลูกสาวบ่ฮู้เฮ็ดหยังเลยบ่ก็สิว่า <laughs> หูเฮ็ดอยู่แต่นี่หูดองบ่หูดองอย่ามัน คนแน่ก็ดองเข้มคนแน่ก็ดองจืด เด้อพี่น้อง แต่
ยา
ไอ้ดองแซ่บอีหลีพี่น้อง แล้วดองแล้วก็ไปให้หมู่พี่น้องซิม ฝากไปกรุงเทพแน่
หลุดมืดเลย
เวลาน่ะ พี่สาวเรามาแต่กรุงเทพลูกสาวพี่สาวเรามัก แล้วก็
ถอดออกมาหมดเลย
หลายอีหลี มืดละพี่น้องป๊าดพี่น้องเมืองที่ล่ะ ได้กระปูเต็มคุเกือบเต็มคุอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ป๊าด
บอกว่า ตาว่าสิได้พร
สิได้พรอีหลี <laughs> เต็มเอเล่เลยป๊าดพี่น้อง น้องอีใส่ไว้ลบคืนนะ แล้วก็ปิดไว้
ตัวป่ามันสิบ่ขึ้นหลุม มันแล่นขึ้นทางนี้
อ๋อป่า
แล่นขึ้นป่า
อ๋อเพิ่นว่าป่าสิบ่ขึ้นหลุมมองแน่เพราะว่ามันแรงขึ้นทั้งผีทั้งพุ่นเพิ่นว่าบู๊ยเพิ่นว่า <laughs> หายอยู่เด้อนี่
เพิ่นหูทาง บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเด้อป้ามื้อนี้เด้อ
บ่ได้น้อยเด้อโลเป็นโลสองโลเพิ่นเด้อจ้า นี่ย่ำหลอบย่ำหลุมมันๆรัวๆคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง
กระปู
ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมาจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ทุกมือ สองใหม่สองมืออีกแล้วพี่น้องพี่น้อง ไป ให้เบิ่งอยู่เฮือนอีกเด้อจ้าเด้อไปพี่น้องจบคลิปแล้วก็สิไปเบิ่งอยู่เฮือนงามๆพี่น้อง <laughs>
ใส่ต้นขาว
ตัวใส่ตัวขาว พี่น้อง ปัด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  เอากระปูให้เพิ่นเบิ่งน้ำพี่ นี่ เอลี่ ไม่ออก ให้เบิ่งแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ